พ่อกูนะเขาขายปลาหมึก พอตกดึกดึกๆเป็น ผัวแม่มึง
ขึ้นต้นละอะไรก็ได้แต่คำลงท้ายให้ลงสระอา
โอ้โหดำดงจะต่อได้ไหม
ผัวเมียเขารักกันมาฮัก ผัวเป็นขี้กะฮักเมียเอายาถาม
โอ้โห
ขึ้นต้นละอะไรก็ได้แต่คำลงท้ายต้องลงสระอี
ผัวเมียเขาไปตลาด ผัวซื้อประกาศ เมียซื้อบักสี มามามา
ขึ้นต้นละอะไรก็ได้แต่คำลงท้ายต้องลงสระอู
เฮ้ยสระอูมาใหม่ยังไงเนี่ย
ผัวเมีย เขา เขาเขารักกันแฟบ ผัวไปซื้อแฟบเมียซื้อสบู่
โอ้โห
ขึ้นต้นละอะไรก็ได้แต่คำลงท้ายต้องลงสระอวย
ผัวเมีย ทะเลาะวิวาท มีเออผัวตีอ๋อไม่ได้ ผัวตีด้วยกระจาดเมียตีด้วยกระบวย
ขึ้นต้นละอะไรก็ได้แต่คำลงท้ายต้องลงสระมึง
ร้องเก่งมากนะ พ่อกูนะเขาขายปลาหมึกพอตกดึกดึกๆเป็น ผัวแม่
เอากรีดดำดงหน่อย
แป๊บเดียวแม่กูมีผัวเพิ่ม